เบิงบรรยากาศกำลังชิดดำหน้าพี่น้องวันอาทิตย์นี่มาดำซอยเลือกไฟกันได้สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยแหละฝั่งเราทุกคนเนาะพอันเลยพี่น้องกับเบาให้นอนนาหลังจากสี่ฝนหยุดตกแล้วพี่น้องเน,น,น,นาะเท่ตนะาตกแล้วเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งใน้ชมกันเนาะลงปะไปถ่ายตะก้าให้เบิ่ง ก่อนจะไเบิึงก็พาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้เนาะอยากคนติดตามซาส่าพี่น้องเไยบุกข้นจักเถื่อจักเสดจต่งไดอ่ะไปเบิึงนะพี่น้องเนาะไปบิึงกันเลยน้ำตะก้าใกล้จะได้ดับมันแหละพี่น้องไอ้เบิึงอ๋อมันยาวเลยเนาะยาวได้สิประมาณในมือเลยมั้งจิ้ืดลงมาทันยังกะฮะแดงแดงแดงโอ้โหอีแดงหน่อยดิ ไอ้น้อยไปปะเราไปเบิองนน้ำตะกะไอ้น้อยได้น้อยเอามารัาการพี่น้องย้ำหายย้ำนานเนาะภาษาลูกสานาพี่น้องเอ้ยนี่แหละฝนตกกสิบแบบอากาศสดชื่นแน่เนาะแจ่มใสกบเขียนห้องร้ายนี่แอดแอดแอดเนี้ยแมลงนี่ฉันยังเขียนแมลงเมื่อคืนได้เนืยงได้ยู่เมื่อคืนนี่ได้เขียนตะปาดเขียนตะปาดไม่ใคร ย้ำแรงพี <pronunciation> um <wi atal> ่น um ้องทีมงานเฮาโหมันจะลงมาแลนเจอจุดนะ่ะอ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 ่ะได้ได้ได้บางนาจำหายจำคันพี่น้องบางพี่น้องบรรยากาศตอนเว่นบรรยากาศย้ำแรงพี่น้องเอ้ยแขนเฮาอัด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 

น้ำโอ้สุดยอดเลยน้าพี่น้องเอ,อ้ยน้าเต็มหายเต็มคันเลยยังกงกันยาแมลงพี่น้องลูงกาไมเห้ฮะ เดี๋ยวจะพาพี่นอ้องไปเบิ่งเนาะบหลอนขจ้าดำแดนต่อกันเนะาะขจ้าดำไดนลายแลยเบิ่งพี่นอ้องแดนต่อกันเนาะนางแกกันที่ขจ้าดำดำไดำลายหายแล้วได้เคี้ยวเลยพี่นอ้องเอ้ผูเริ่มเคี้ยวแล้วเฮ้ยขจาดำอันนี้คือหน้าหน้ามเถ่าเนาะที่เ้ายัย่งม่ทันดำคือแถวนี้เยายัางม่ทันดำเลย แถวมีน้ำนี่ยคยังมาทัานดำกลายเนี่ยกำลังบอกว่านันทีสีดำพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์ว่าสีดำแต่ว่าแดนต่อกันนี่หน้าข้าเจ้าข้าเจ้าดำเลยบึงบรรยากาศพี่น้องเอ้ยคุณไปไหนเนาะบาึงแล้วแบบคิดหอดบ้านคิดหอดอะไรคนที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะที่แบบคิดหอดบ้านขอบึงคลิปนี้นแล้วเขาเมนมาเลยเด้อพี่น้องเด้อว,ว่าเป็นยังไงเนาะ บรรยากาศบ้านนอกคลองนาบ้านเฮาเมื่อพี่น้อาความน้ำฝนมันตกแห้งเนาะหนามันล่นล่นหายล่นคันเลยครับหนามันล่นคันแค่คันบักใหญ่เด้แต่ว่าล่น คลิปนี้่มียัางไรเนาะพี่น้องเนาะเก็บบรรยากาศยนมแยมลแรงอยู่ทงไห่ทงงาอยู่สพลาวพี่น้องถ้าผู้้ใได้เขาาเบิ่งแรกกับผกพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อ,ตอไปเนาะเพื่อจะได้แบบถ่ายบรรยากาศแบบบ้านๆให้พี่น้องได้เบื่องอีกงเนาะเว่าตอนนี้คนติดตามนี่หน่อยบอกผ่านจะเถื่อนอะไรพี่น้องเลยพรกันคลิปน้าสบายดีสวัสดีครับผม สมาชิกนอนนาพี่น้องมึงสามคนอีสามคนวะสามโตลูกๆเฮ้ยเมือเอม่อึ้นเฮ้ยเด็กๆไปไปเมือ่อเมื่อแล้วอย่างตะกะไปเลยไปเอีแดงไปไปไปึ้นึ้นแดงอ่ะ,อะ